สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคน เรียนไฟฟ้ารถยนต์กับ KruSupun สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ใบงานที่ 6.2 นะครับการตรวจสอบ regulator นะครับซึ่ง ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูเครื่องไม้เครื่องมือกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันดับที่1ก็จะเป็น มัลติมิเตอร์นะครับครูใช้แบบเข็มนะครับ อันที่2นะครับก็จะเป็น regulator นะครับ regulator หรือว่าตัวควบคุม การชาร์จไฟนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น ไขควงนะครับไขควงแฉกนะครับ แล้วก็ คีมปลายแหลมนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมา ตรวจสอบนะครับเริ่มต้นนะครับก็คือ นะครับ ถอดนะครับ ถอดสกรูนะครับของ regulator ออกนะครับทั้ง2ตัว เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมา ดู นะครับตรวจสอบนะครับ regulator ก่อนนะครับมาดูขั้วของ regulator ก่อนนะครับว่ามี ขั้วไหนบ้างนะครับครูจะ ขออนุญาตนะครับเอาปากกานะครับมาให้เราดูชี้ให้เราดูนะครับ ที่มองอยู่ด้านนี้นะครับหน้าปลั๊กตอนนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขั้ว E นะครับขั้วแรกบนนะครับ เป็นขั้ว E นะครับเห็นไหม เป็นขั้ว E นะครับ อันที่2บนก็จะเป็นขั้ว L นะครับ อันที่3นะครับก็จะเป็นขั้ว B นะครับ แถวล่างนะครับตัวแรกก็จะเป็นขั้ว IG นะครับตัวนี้นะครับเป็นขั้ว IG นะครับล่างตัวที่2จะเป็นขั้ว N นะครับ ล่างตัวที่3ก็จะเป็นขั้ว F นะครับ หลังจากที่เรา รู้จักแล้วนะครับครูก็จะ วัดให้พวกเราดู นะครับ ขั้นตอนนะครับก่อนที่เราจะ วัดนะครับเราจะต้องตรวจสอบดู หน้า contact ก่อนนะครับว่ามีรอยไหม้หรือว่าชำรุดนะครับบริเวณหน้า contact หรือไม่นะครับก็คือ บริเวณตรงนี้นะครับตรง contact ตรงนี้นะครับ ถ้ามีรอยไหม้นะครับหรือว่าชำรุดนะครับเราก็ต้อง เปลี่ยนใหม่นะครับหน้า contact มันจะมีอยู่2ข้างนะครับ2ข้าง contact นะครับนี่ตัวอีกตัวหนึ่ง นะครับจะมีหน้า contact นะครับ ถ้าหน้า contact มันมีรอยไหม้หรือว่ารอย arc นะครับ เราก็ต้องหรือว่าเกิดการชำรุดนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ ทีนี้นะครับเรามาเริ่มการตรวจสอบเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะปรับ range มิเตอร์นะครับ ไปที่ วัดโอห์มนะครับ อยู่ที่คูณ1นะครับถึงครูก็ปรับไปแล้วนะครับ คูณ1เสร็จแล้วนะครับก็ เซตศูนย์นะครับเซตศูนย์นะครับ ปรับเซตศูนย์ให้ดีศูนย์ นะครับ คู่แรกนะครับที่เราจะวัดก็คือเราจะตรวจสอบวัดความต้านทานระหว่าง ขั้ว IG นะครับกับขั้ว F นะครับ ขั้ว IG นะครับกับขั้ว F นะครับก็คือ แถวล่างนะครับล่างทั้งคู่ นะครับ เห็นไหมครับเข็มขึ้นนะครับก็คือ เข็มจะขึ้นเป็นศูนย์นะครับ ทีนี้ถ้ากดนะครับกรณีที่เรากดนะครับ กดเลยครับ กดลงไปนะครับ เข็มก็จะขยับขึ้นมานะครับกดแล้วก็ปล่อยครับ กด ปล่อย เราจะเห็นปลายเข็มนะครับขยับนะครับได้ค่าเท่าไหร่แล้วครับแล้วก็บันทึกค่าลงไปในใบงานนะครับที่ครูกำหนดให้นะครับซึ่งจะมีค่าที่กำหนดให้อยู่นะครับว่าอยู่ในช่วงประมาณเท่าไหร่ นะครับต่อไปนะครับเราก็จะวัด นะครับระหว่างขั้ว L กับ ขั้ว E นะครับขั้ว L กับขั้ว E ก็คือ ขั้วนี้นะครับขั้ว L กับขั้ว E ขณะอิสระนะครับอิสระนี้จะอยู่เป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์เมื่อกดนะครับ กดนะครับ เห็นไหมครับเข็มก็ขยับขึ้นเอากดแล้วก็ปล่อยกดอีกครับ ปล่อย เห็นไหมครับได้ค่าเท่าไหร่นะครับก็บันทึกลงตามใบงานนะครับ ต่อไปนะครับ ตรวจสอบความต้านทานนะครับระหว่าง ขั้ว B กับขั้ว E นะครับขั้ว B กับขั้ว E นะครับขั้ว B ของนี้นะครับ ขั้ว B กับขั้ว E นะครับขณะอิสระนะครับจะเป็น infinity นะครับ ก็คือเข็มก็จะไม่ขึ้นนะครับแต่เมื่อกดนะครับ กดเลยครับ เห็นไหมครับ กดใหม่ครับ กด ค้างไว้เลยครับกด โอเคปล่อย กด เห็นไหมครับเข็มก็จะขึ้นนะครับก็อยู่ เกือบประมาณ100นะครับเกือบประมาณ100โอห์มนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ก็ให้บันทึกลงไปในใบงานนะครับต่อไปนะครับตรวจสอบความต้านทานระหว่าง ขั้ว B นะครับขั้ว B กับ ขั้ว L นะครับขั้ว B กับขั้ว L ครับ ขั้ว B กับขั้ว L นะครับ ขณะอิสระนะครับก็เป็น infinity เหมือนกันนะครับขั้ว B กับขั้ว L อ้าวเมื่อกดนะครับก็กดครับกดดูครับก็จะศูนย์นะครับก็จะเป็นศูนย์นะครับก็อยู่ประมาณศูนย์เอากดครับ ปล่อยครับเอากด ปล่อย กด เห็นไหมครับ เข็มก็จะขึ้นมาอยู่ที่0เอาปล่อยครับ ได้ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับได้ค่าเท่าไหร่เราก็บันทึกลงไปนะครับในตารางใบงานเหมือนเดิมนะครับทีนี้นะครับเราจะวัดค่าความต้านทานระหว่างขั้ว N กับ ขั้ว E นะครับขั้ว N กับขั้ว E นะครับขั้ว N กับขั้ว E ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขั้ว E นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับก็บันทึกลงไปในใบงานนะครับถ้า ไม่เป็นไปตามค่าที่กำหนดไว้นะครับแสดงว่า regulator นะครับ regulator ของเราจะ เสียนะครับหรือต้องเปลี่ยนใหม่นะ ต่อไปนะครับ การตรวจสอบนะครับหรือว่าการปรับตั้ง ชุด voltage นะครับ regulator นะครับ ก็คือวิธีการนะครับถ้ากรณีนะครับ ในขณะที่ไฟชาร์จนะครับชาร์จเข้านี่มันต่ำกว่า 13.8 นะครับเราก็จะต้องมีการปรับนะครับปรับขาตัวนี้นะครับ กดขึ้นนะครับกดลงเพื่อให้ขา ของไอ้ ขดลวดนี่นะครับให้มันแข็งขึ้นนะครับก็จะทำให้แรงดันไฟสูงขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับค่ามาตรฐานนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 13.8 ถึง 14.8 นะครับถ้ามันแข็งเกินนะครับก็ดัด แขนตัวนี้ลงนะครับดัดแขนตัวนี้ลงนะครับกดลงอย่างนี้นะครับแขนก็จะอ่อนลงนะครับแรงดันไฟก็จะลดนะครับถ้าอ่อนนะครับก็ต้องงัดขึ้นนะครับแรงดันไฟก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ต้องพยายามปรับอยู่หลายครั้งนะครับ ต้องทำการปรับตั้งอยู่หลายครั้งนะครับทีนี้นะครับการปรับตั้งนะครับชุด รีเลย์นะครับไฟเตือนนะครับโดยการดัดแขนเหมือนกันนะครับมันก็จะต้อง ดัดแขนชุดนี้เหมือนกันนะครับนี่ ชุดนี้นะครับใช้คีมปลายแหลมเลยนะครับ นี่ ดัดเอานะครับเห็นนะครับ นี่ดัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นงัดลงนะครับซึ่งค่านะครับมาตรฐานนะครับแรงเคลื่อนจะต้องอยู่ที่ 4.5 นะครับถึง 5.8 โวลต์นะครับถ้าไม่ได้ตามค่าที่กำหนดนะครับเราก็ต้องมีการปรับนะครับโดยการดัดแขน ชุดรีเลย์ไฟเตือนนะครับให้ได้ค่าตามที่กำหนดนะครับสำหรับใบงานนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ